สวัสดีนะคะ วันนี้ไม้ก็จะมาพาเที่ยวนะคะ เที่ยวที่ Happy Plaza นะคะ คือ อยู่จังหวัดพิจิตรค่ะอะไรแซมกล้องอีกอะ อยู่จังหวัดพิจิตรนะคะ คือบ้านไม้ก็อยู่จังหวัดพิจิตรอะไม้ก็มาเที่ยวที่ไม้ก็มาบ่อยแล้วนะ คือมาซื้อของนะคะ ซื้อประจำเลย ค่ะ เราไปดูกันเลยนะ ตอนแรกก็ ไม้ก็เดินมาสักพักนึงนะแล้วก็ซื้อ มาม่าราเมง อย่างนี้นะ เดี๋ยว ไม้ก็จะ กินเค้กนะ ย้อนหลังวันเกิดพี่นะ วันเกิดพี่เรานะ เดือนมกรานี้แหละนะคะ ไปดูกันเลยนะคะ เฮ้ย กล้องอาจจะไม่โฟกัสนะคะ จะขออภัยด้วย
กินแล้วจะแข็ง
นี่ ฟัสเซ่ฟัสเซ่ โอ้โห ไปเร็วจัดนะ อันนี้คือพ่อเรานะ อันนี้พี่เรา อันนู้นก็คือนิวนะ นี่ ก็มาซื้อกันได้นะ อันนี้ เรามาหา เราไปหาแม่ก่อนนะ คือตอนนี้เราจะซื้อครีมอาบน้ำนะ อ้าว ปิดซะงั้น ปิดตรงนี้แล้วก็เราก็ได้นะ พอเราตัวเล็ก หยับหยับหน่อย แม่ซื้ออะไรอ่ะ
แชมพู
แชมพูอาบน้ำเหรอ แม่เนี่ย อะไรเนี่ย ไทเกอร์แชมพูเด็กธรรมชาติ
ไว้ให้หนูอาบไหม
ธรรมชาติชาติ มันเป็นแชมพูเด็กอะ เบบี้แชมพูนะ แต่เรา ไม่เด็กเลยเราตัวเนี้ยนะ มันเป็นน้ำใสๆเลยอะ
แม่อันนี้ดีกว่า แม่อันนี้ดีกว่า ปกป้องการขาดหน้าแม่ แม่ผมร่วงเยอะมาก
เขาให้เปิดดมได้เหรอแม่ แม่เริ่มสนใจอันนั้นซะแล้ว เราจะจับกล่องนี้ ไปเลย คือแม่เราเลือกได้แล้ว
ช็อกโกแลตแล้วก็ราเมง
โอ้ ก็มีเค้กอีกอะไว้กินเค้กด้วย <laughs> ลืมตัก ลืมนะลืม
เดินแม่ว่า
ไม่โดน
ในก็
นะ ไปเลย เดี๋ยวพักสักครู่แป๊บหนึ่งนะ ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะมันก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้ามาจะมาเค้กให้ดูนะคะ ไม่รู้นะคะว่าจะได้หรือเปล่าสำหรับคลิปนี้มันก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย